ทุกคนเรามาแล้วเอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะก็พบกับผมHighQuietกันอีกเช่นเคยวันนี้นั้นเราก็มีเกม War Thunder นะครับผมคอนเทนต์หลักของเราในวันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการสุ่มกาชานะครับผมพอดีว่าผมเห็นเนี่ยมันมีกล่องสุ่มมาใหม่นะฮะเมื่อวานนี้เนาะซึ่งสามารถใช้เงินในเกมเนี่ยซื้อได้นะครับผมอ่ะเราก็จะมาทดสอบดวงของเรากันหน่อยนะครับผมว่าดวงของเราเนี่ยในการเปิดกล่องกาชาเนี่ยดูซิว่ามันจะได้อะไรดีๆกับเขาบ้างหรือเปล่านะครับผมแหมผมก็เคยเปิดไปหลายทีแล้วก็ไม่เคยจะได้ของดีๆสักอย่างอ่ะดูซิว่ารอบนี้เนี่ยเราจะเปิดได้ของดีๆอะไรบ้างนะครับผมเอาละเพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็จะมาสุ่มดวงกันเลยนะฮะดูซิว่าของรางวัลเนี่ยขอให้มันได้เจมๆหน่อยเถอะ <laughs> คือปกติผมสุ่มกาชาเกมแบบพวกเกมมือถือเนี่ยอย่าง Blue Archive หรือพวกเกมเอ่อ Shadow Garden เนี่ยเออผมก็สุ่มไปนี่โอ้โหของนี่ก็แหมเกลือทั้งนั้นเลย <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูซิว่า War Thunder เนี่ยจะเกลือหรือเปล่านะครับผมมาเราก็จะมาทำการซื้อกล่องสุ่มกันก่อนนะครับผมซึ่งสามารถซื้อได้โดยใช้เงินในเกมนะครับผมกล่องเรา หกหมื่น นะครับผมซึ่งเราก็จะซื้อมาทั้งหมดหนึ่งร้อยกล่องนะครับผมอ่ะดูซิว่าหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยเราจะได้ของอะไรดีๆกลับไปหรือเปล่านะครับผมมาซื้อไปเลย หกหมื่น ใช่ไหมกับกล่องสุ่มหนึ่งร้อยกล่องใช่มาซื้อไปเลย หกหมื่น ไม่ใช่ หกหมื่น หกล้านไปแล้วนะครับผม <laughs> อ่ะเราก็จะมาดูกันซิว่าหนึ่งร้อยกล่องเนี่ยจะได้อะไรดีๆกลับไปหรือเปล่านะครับผมมาเราก็จะมาเปิดกันเลยนะฮะกล่องที่หนึ่งคุณต้องการจะเปิดใช่หรือไม่ใช่ครับผมเปิดไปเลยนะฮะเอาล่ะดูซิขอขอเจมเจมตั้งตั้งโอ้โหเอา อี พี มาให้ทำไม โอ้ได้ booster ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาอ่ะไม่เป็นไรผมสุ่มต่อนะฮะเอ้ยอะไรของโอ้ไอเนี่ยเอามาทำไมเนี่ยอ่ะสุ่มต่อครับผมเอ้ยตั้งใครไปนี่เออได้อะไรอ่ะหมื่นห้าโอ้โหแล้วทำไมไม่ลงแสนหนึ่งวะนี่ <laughs> ได้หมื่นห้าอ่ะสุ่มต่อเลยครับผมกล่องที่สี่นะฮะโคตรเกลือเลยเฮ้ยขอขอเจมเจมหน่อยของเจมเจมได้ตังค์อะไรห้าหมื่นก็โอเคครับผมมาสุ่มต่อนะฮะกล่องที่อะไรแล้วลืมนับ <laughs> อ่ะสุ่มไปเรื่อยนะฮะดูซิว่าจะได้ของอะไรดีหรือเปล่ากล่องได้ booster สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคขยับไปนิดนึงก็ได้เครื่องบินแล้วเนี่ยคิงคอบบ้า <laughs> เออได้เลยได้ตังค์สองหมื่นห้าก็โอเคครับผมมาสุ่มต่อครับสุ่มต่อขอลดลดลดเรือเรือเรือโอ้โหตกตังค์หมื่นห้า <laughs> รถรถรถถังรถถังรถรถถังได้เลยโอ้ได้ booster สามสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะไม่เป็นไรสุ่มต่อครับเครื่องบินเครื่องบินโอ้โหมันเลยไปตังค์เท่าไหร่เนี่ยหมื่นหนึ่งอันนี้เท่าไหร่หมื่นหนึ่งโอ้โห <laughs> คนดวงซวยก็ดวงซวยอย่างไวครับ <laughs> ตั้งเยอะๆหน่อย อย่าอย่าเออได้เท่าไหร่หมื่นห้าเหรอ อ่ะสมอีกครับผมนี่เปิดไปกี่กล่องแล้วเนี่ยผมลืมนับเลยอะรถรถ เรือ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 โอ้โหไปเอามาทำไมเนี่ยออเดอร์เนี่ย <laughs> โอ้เดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าเราเปิดไปกี่กล่องแล้วเราเปิดไปสิบเอ็ดกล่องแล้วนะฮะยังไม่ได้ของดีๆนะครับผมโอ้โห ดวงจะเกลือไปไหนเนี่ยอ่ะเปิดต่อครับผมกล่องที่สิบสองนะฮะ <laughs> เรือเรือธงก็ได้ธงมา เรือเครื่องบินรถรถถังก็ได้ ได้เท่าไหร่เนี่ยเออได้เลยอ่ะได้ดีเค
โอเค
อ๋อกล่องสุ่มเหมือนสุ่มลายเนี่ย เออสุ่มไอ้กล่องสุ่มสติกเกอร์ก็โอเคครับผมรถถังรถถังเครื่องบินฮอก็ได้ขอสักอย่างโอ้โหได้อะไรมาเนี่ย โอ้ได้วาเกอร์มาเราไม่ใช้ไงผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่วาเกอร์เนี่ย รถถังรถถังสองเจ็ดเก้าโอ้โห แท็กเกอร์ได้ รถถัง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  ได้อะไรมาเนี่ย ได้ไอออเดอร์เหรอโอ้ รถถังรถถังรถถังรถโอ๊ยรถลอยผ่านหน้าไปได้อะไรมา
Nope.
เออได้ได้ไปชุบโอ้ก็ก็ยังดี <laughs> เปิดไปร้อยกล่องผมจะได้รถถังไหมเนี่ยโอ้ไม่ได้แต่อะไรเนี่ยได้แต่ตังค์เนี่ยหมื่นหนึ่งเนี่ย <laughs> หมื่นหนึ่งหมื่นห้าได้โคตรบ่อยเลยวาเกอร์ด้วย รถถังโอ้โห เงินสามอันติดได้อะไรหมื่นห้าไปต่อครับผมกล่องที่อะไรแล้วผมก็ลืมนับเราเปิดไปเยอะมากอะ รถถังสองจุดเก้าโอ้โห ได้ตังค์สองหมื่น <laughs> โอ้ไม่เคยได้ของดีกับเขาเลยรถถัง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  ได้เลยได้ตังค์เอ้ยแสนหนึ่งก็โอเคหน่อยรถเครื่องบินก็ได้
โอเค
ขออะไรสักอย่างขอรถถังหน่อยก็ยังดี ได้เลยอ่ะได้ตังค์หมื่นห้ารถรถถังรถเครื่องบินเรือ
Nope.
รถโปรไฟล์เหรอ เออได้ booster สามสิบแล้ว <laughs> เอ้ยเราผมจะใช้หมดไปเนี่ยไอ้ booster เนี่ยโอ้โห ร้อยกล่อง ได้อะไรเอ่ยเออออเดอร์เหรอโอ้โห
Oh no.
ขยับไปหน่อยก็ได้เอาละครับดูซิได้อะไรเอ่ยมีไหมโอ้โห <laughs> แห้งนะฮะได้ตังค์มาหมื่นห้าขอบคุณครับ โอ้อยากได้มากเลยเนี่ยตังค์เอาละดูซิได้อะไร เอ้ยเอ้ยอะไร
Nope.
โอ้โหได้ตังค์ มันต้องได้ตังค์หมื่นห้าวะ โอ้เนี่ยขยับไปหน่อยเนี่ยมัน F ไอเนี่ย เอฟ สี่ เนี่ยโอ้เอาละได้อะไรเอ่ยเรือเรือโอ้โหเลยไปไหนตังตังล้านหนึ่งล้านหนึ่งโอ้โหเอาไปสองหมื่นห้าพอเพื่อน <laughs> โอ้เกม เอารถถังรถถังโอ้โหเลยไปไหนเรือก็ได้เรือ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 เอาไปสองหมื่นห้านะเพื่อนไอ้ไก่จีนเอ้ยไก่จีน
Nope.
เครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินโอ้โหเอาเอาอันนี้ไปเลยเพื่อนเอา วอวอเกอร์ไป โอ้ยให้ตายสิเอ้ยได้อะไรเอ้ยโอ้โหไม่ฉีดอะไรเลยได้ตังค์ได้ boost สามสิบเปอร์เซ็นต์ boost ตังค์คือไอ้ boost ผมจะใช้หมดไหมเนี่ยปัญหาเนี่ย <laughs> เอาละรถถังรถถังโอ้โหเลยไปไหนตั้งตั้งตั้งล้านหนึ่ง
Nope.
เอาไปหมื่นหนึ่งพอเพื่อน ล้านหนึ่งเยอะเกิน <laughs> เอาละดูซิมีอะไรเอ่ยขอรถถังหน่อยโอ้วาเกอร์ใช่ไหมออเดอร์โอ้โห มาเปิดต่อครับผมดูซิได้อะไรเอ่ย เอ่อ
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, and you just can't get
โอ้ขยับไปหน่อยก็ได้อื อ่ะไม่เป็นไรครับ ผมช่างมานะได้ตังค์มาหมื่นหนึ่งนะฮะ เอาละได้ได้เลยได้เลยตังค์ เออได้ตังค์มา <laughs> ไม่ตังค์ไอ้ boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหประเด็นคือผมจะใช้หมดหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> เอาละดูซิได้เลยรถถังเครื่องบินรถถังเครื่องบิน เครื่องบินโอ้โหมีอะไรเนี่ย เอาเอาไปหมื่นหนึ่งพอรางวัลปลอบใจโอ้อยากจะกำหมัดรถถังรถถัง รถถังเฮ้ยสองที่เก้าสองที่เก้าสองโอ้โหเอามาทำไมเนี่ยสองหมื่นห้า ไม่อยากได้เลย โอ้เออเออได้เลยเออ backup เหรออยากได้โปรไฟล์อะ <laughs> โปรไฟล์เท่อะ <laughs> ล้านหนึ่งโอ้โหเอาละ <laughs> เลือกระหว่าง boost อี พี กับ boost ตังยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะได้ boost อี พี มานะครับผม <laughs> รถถัง เอ่อเอาเอาเอา boost สามสิบเปอร์เซ็นต์ไปเพื่อน <laughs> โดนเหรอโดนก็ได้
Nope.
อืมเอาหมื่นหนึ่งไปพอเพื่อน โอ้ไก่กินแม่งขี้งกชิบหายขอรถถังหน่อยรถถังอ้าวเออ boost สามสิบเปอร์เซ็นต์เอามาทำไมเดียวโคตรเยอะเลยอ่า เอาไปเลยวาเกอร์ <laughs> รถถังรถถังโอ้โหเอาเอาไปเอาไปเลยเพื่อน <laughs> อ่ะสุ่มต่อครับสุ่มไปเลยอยากไม่หยุดยั้งนะฮะเพราะเราว่าเราซื้อมาแล้วอ่าเรียบร้อยครับผม <laughs> มาดูซิมีอะไรรถถังมีไหมหมวกขอตกแต่งอ่า boost สามสิบเปอร์เซ็นต์นะผม boost ตังค์นะฮะได้มาโคตรเยอะเลยผมใช้หมดไปเนี่ยเครื่องบินเครื่องบินไอ้ป๊อปก็ได้ป๊อปอืมเอาไปเลยวาเกอร์
Nope.
<laughs> เอามาทำไมเนี่ยอะไรก็ได้ขอที่ไม่ใช่ตังค์อืมนั่นแหละเอาตังค์ไปหมื่นห้าอยากจะกำหมัดต่อยไก่จีนที่หายของโคตรเกลือเลย เอ้ยขอตกแต่งโอ้โหได้ตังค์อืมสองหมื่นห้าโอเคขอบคุณมากครับไก่จินขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ตังค์แต่ก็เอาตังค์ไปหมื่นหนึ่ง <laughs> ขออะไรได้ตามคำพูด อย่าเอาตังค์มาให้ อ่านั่นแหละแต่ก็เอาเอาออเดอร์ไปแทน โอ้เอามาทำไมเนี่ยซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้นะไอออเดอร์เนี่ยสมตอนนะฮะเราซื้อมาแล้วเราก็ใช้รถถัง คิว เอ็น โอ้โหโปรไฟล์ก็ได้โปรไฟล์เออได้อยู่รูปโปรไฟล์ก็เท่อยู่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนโอ้รูปโปรไฟล์เท่อ่ะสุ่มต่อครับผมสุ่มต่อเครื่องบินรถถัง อ่าอึ้งได้ backup มาก็โอเคเครื่องบินรถถัง ขอสักคันหนึ่ง อืมเอาไปเลย boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละฮะมีไหมเอ่ยเครื่องบินกับรถถังโอ้ยโอ้โหอยู่ติดกันสองคันสีชมพูแล้วก็ได้อะไรมา backup สามอัน <laughs> ขอคอตแต่งโอ้โห
Nope.
ฉันเลือกได้ไหมเนี่ยว่าไม่เอาไอเนี่ยไอออเดอร์กับวาเกอร์เนี่ยเอามาทำไมเนี่ยผมเองไม่ได้ใช้เลยไงรถถังเครื่องบินรถถังเครื่องบินรถถังเครื่องบินเอาไปเลย <laughs> วาเกอร์ไอไอรถถังไทเกอร์มาอยู่ข้างๆทำไมมันไม่ตกฟ้า <laughs> มาส่งต่อครับผมมารถถังเครื่องบินรถถังเครื่องบินโอ้โหของดีมันฐานหน้าไปเอาไปเลย boost สามสิบเปอร์เซ็นต์ให้ตายเถอะไก่กิน รถโปรไฟล์รถโปรไฟล์ไม่เอาไม่เอาไอออเดอร์เอามาทำไมเนี่ยรถโปรไฟล์รถโปรไฟล์ไม่เอาไม่เอาวอเกอร์เออ boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคหน่อยเอาเอาเอาใช้ปั๊มรถถังได้แต่แต่ปัญหาคือใช้หมดหรือเปล่า <laughs> มาสุ่มต่อเรือก็ได้เครื่องบินก็ได้เรือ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  เยี่ยมเยี่ยมได้แล้วได้มาแล้วหนึ่งอันได้เรือมาครับผมแต่ปัญหาคือเราไม่เล่นเรือขอเลยไปสักสองช่องได้ไหมอยากได้เนี่ย อยากได้รถถังอะ <laughs> มาสุ่มต่อครับผมสุ่มต่อขอรถถังหน่อยรถถังรถถัง
Nope.
เออได้ backup มาก็โอเคครับผมรถถังรถถังอย่า เออได้ตังค์สองหมื่นห้าก็โอเคครับผมรถถังรถถังรถถัง รถถัง เออได้ตังค์ห้าแสนก็โอเคอย่างดีครับผมอย่างดีอย่างดีแหมเลยไปสักสองช่องนี้ก็ได้เครื่องบินแล้วนะ <laughs> ไปแล้วครับสุ่มต่อครับผมสุ่มต่อโปรไฟล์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  เออได้ backup ก็ก็โอเคไม่แย่เท่าไหร่ เออนั่นแหละขอรถถังอื
Nope.
มได้สองหมื่นห้าเลยไปอีกนิดนึงก็ได้เนี่ยอยากได้อะโอ้รถถังแบบแหม รถถังรถถังเครื่องบินโอ้โหได้แล้วเนี่ย เลยไปนึงโอ้โหเอา boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลยเพื่อน รถถังมีไหมมีไหมขยับอีกนึงขยับขยับไปเออได้เลยมาได้เลยมาเราสุ่มกาชาต่อครับผมเหลืออีกสามสิบสามกล่องนะฮะดูซิว่าไอ้สามสิบสามกล่องเนี่ยมันจะมีอะไรดีหรือเปล่านะเอาละขอ รถถังรถถัง ถังเรือขออะไรก็ได้พี่ไม่เอาวาเกอร์เลยไปหนึ่งก็ได้ <laughs> มาเปิดต่อครับผมเอ้ยโอ้โหเลยเออเอาเอานี่มาเอาลูกฟุตบอลมาอืมเอานี่ไปแทนก็ได้
Nope.
เอา backup ไปเพื่อน <laughs> เปิดต่อครับอืมไม่มีอะไรเลยอ่ะเอ้ยได้ตังค์แสนหนึ่งก็โอเคครับผมมาขอรถรถมีไหม โอ้โห มีอะไรเดี๋ยวเลือกได้ไหมได้ตังค์หมื่นห้าโอ้โห มาสุ่มต่อครับ รถถังรถถังมีไหมรถถังโอ้โหมันมันแห้งอย่างนี้เนี่ยอ่าได้ตังค์หมื่นห้าปลอบใจขอรถถังเท่ๆหน่อยสีพูอยากได้สีพูมีไหม ครับได้อะไรเอ่ยอืมบูทห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะใช้หมดไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> รถถังรถถังมีไหมมีไหมโอ้ไม่มีแห้งได้ตังค์มาหมื่นหนึ่งโอ้ขอบคุณครับ มาเปิดต่อครับผมรถถังโอ้โหตัวตีกาสองคัน ขยับไปขยับไปขยับไปเออตังค์สองพันห้าสุ่มต่อครับสุ่มต่อ รถถังรถถังโอ้ตัง เฮ้ยรถถังโอ้โหมันตก backup อย่าไปนิดนึงก็ได้ โอ้ เอาเอาตกช่องไหนอืมเรียบร้อยผมตังห้าหมื่น <laughs> ขอรถถังหน่อยรถถัง อ่า boost ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนสองคันเครื่องบินเครื่องบินโอ้ได้แล้วเนี่ย เออตังหมื่นหนึ่ง โอ้ไก่กินไอ้ตังหมื่นหนึ่งกับหมื่นห้ามันจะเยอะไปไหนเนี่ยสุ่มอ่ะโอ้โหมีสองอย่างวาก วาเกอร์สองอันให้ตายเลยครับ โอ้ได้อะไรเนี่ยได้ backup ใช่ไหมเออเรียบร้อยผม backup สุ่มต่อสุ่มต่อตัวถังเครื่องบินโอ้โหเลยไปไหนเนี่ยเลยไปไกลจัง ได้เลยเออ backup มาสองอันโอเคขอบคุณมากครับขอรถถังหน่อยเครื่องบินสีชมพูอย่าได้อะ เฮ้ยได้อะไรเออ boost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์รถถังขอหน่อย อ่าได้อะไรเออไอ้นี่โอ้โหได้วาเกอร์มาเอามาทำไมเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้ โอ้ โอ้โหสองรถถังสองคันสีชมพูเครื่องบินก็ได้อ่ะเครื่องบินมา เออหมื่นหนึ่งไปเพื่อนโอ้โห รถถังรถถัง เออเอาไปเลยตังสองหมื่นห้าเอามาทำไม เดี๋ยวผมขอดูก่อนเหลือกี่กล่องแล้วเหลืออีกสิบสี่กล่องนะฮะอ่าเปิดต่อขอหน่อยตังตังไม่ตังขอไอ้รถรถถังรถถังว่าผิดเออเอาไปออเดอร์เนี่ยใครจะไปสองช่องก็ได้โอ้ทำไมดวงมันซวยอย่างนี้ไก่จินขอหน่อยเอ้ยตังล้านหนึ่ง เออล้านหนึ่งก็โอเคครับผมก็โอเคอยู่นะฮะแต่ขยับไปนิดก็ดีนะก็ได้จะได้เป็นเครื่องบินแต่ก็ไม่เป็นไรได้ตังล้านหนึ่งก็ไม่แย่เท่าไหร่ขอแจมแจม โอ้โหเลือกได้ไหมเนี่ยเออได้บูยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็โอเคหน่อยไม่อยากได้ไอเนี่ยไอวาเกอร์ไม่รู้เอามาทำไม เฮ้ยแล้วเลยไปไหนได้เป็น backup มา อ่ะก็ยังดีก็ยังดีอยู่อ่ะสมต่อครับรถถังรถถังเอ้ยขยับไปอืได้ตังค์มาหมื่นห้าเอ้ยรถถังกระบินกระบินโอ้ไปเอามาทำไมเนี่ยวาเกอร์เอ้ยได้เลยได้ตังค์แสนหนึ่งก็โอเคก็ยังดี เฮ้ยตังค์ห้าแสนเออเอาไปหมื่นหนึ่งพอ <laughs> โอ้กำหมัดอยากจะกำหมัดต่อยหน้าไกจีสักทีเฮ้ยโอ้โหได้อะไรเดี๋ยวเออ boost ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือประเด็นคือเหลือกี่กล่องเหลือหกกล่องใช่ไหม ประเด็นคือเนี่ยไอ้ boost ผมเนี่ยมัน มันพึบมากเลยแล้วผมจะใช้หมดไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> โอ้มันโคตรเยอะเลยอะใช้หมดไปเนี่ยรถถังรถถังรถถัง คิว เอ็น โอ้โหไปเลยไปทำไมเยอะอืมหมื่นหนึ่ง <laughs> โอ้กำหมัดจี๊ดเลย อ่ะขอดูซิมีอะไรบ้างรถถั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 ง เออหมื่นห้าโอ้โหขยับไปนิดนึงก็ได้กล่องสมหมดยังเนี่ย ดูซิ เอ้ยโอ้โหรถถังเอ้ยขยับไปขยับไปโอ้โหไปเอามาทำไมเนี่ยออเดอร์เนี่ยโอ้ขยับไปนิดนึงก็ได้ก็ได้เป็นเครื่องบินแล้วเอาละครับดูซิว่ามีรถถังเจ็บๆไหมอืมโอ้โหเลือกได้ไหมเนี่ยบูธ <laughs> เออเดี๋ยวกล่องซูมิกี่กล่องอ่ะกล่องสุดท้ายนะครับผมกล่องสุดท้ายนะฮะมาเราก็เปิดไปเลยผมดูซิว่า รถถังของเราจะออกมาหรือเปล่านะครับผมมารถถังรถถังรถถัง รถถังมีไหม มีก็แย่แล้วไม่มีแต่ออเดอร์
Nope.
ออเดอร์สามอันติด oh my god อ่ะวันนี้ก็ไว้ที่นี่กันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม หมดไปแล้วนะฮะกับ loot box ของเรานะครับผมทั้งหมดหกล้านนะครับผมหกล้านนี่หายไปกับตานะ <laughs> ได้อะไรมาก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหไอคนที่มันดวงดีออกรถถังดีๆนี่คือเขาเขาสุ่มกันยังไงวะเนี่ยผมนี่ดวงซวยกดไม่ออก <laughs> อ่าไม่เลยนะครับผมมันก็เป็นการสุ่มขำๆไปนะฮะสำหรับคนที่พอมีกระตังมานิดนึงแหละเออ <laughs> อ่ะวันนี้ก็เป็นที่กันฮะถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมวันนี้ผมหายเควสขอตัวไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะไปครับสวัสดีครับ